สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาคารีเทเลบิค่ะ
อาคาริเทเรวีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
สตาร์บัคคุ
ใช่ค่ะ <laughs> หรือว่าคนไทยจะพูดว่า Starbucks
สตาร์บัคไม่ต้องไม่มีคุสึนะคะในไทย
ใช่ค่ะทำไมวันนี้ถึงมาที่ Starbucks ที่นี่คะ
เพราะว่าวันนี้เราจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับการสั่งเครื่องดื่มค่ะ
Starbucks ที่นี่เป็น Starbucks ที่เป็นสไตล์ล้านนาค่ะ ล้านนาก็คือเป็นสไตล์ของภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็อยู่ที่ไหนคะครูจีน
อยู่ที่กาดฝรั่งจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าฝรั่งใช่ไหมคะคำว่าฝรั่งคืออะไรคะ
คือฮักคุจินค่ะ
ฮักคุจิน 注文しましたสั่งมาแล้วค่ะ เมนูที่สั่งวันนี้เป็นเมนูที่เป็นคังเกนเตนะคะ มีเฉพาะช่วงนี้
แต่ว่าเราสั่งอะไรนั้น เราจำชื่อไม่ได้
จำชื่อเมนูไม่ได้เพราะว่าชื่อเมนูแบบยาวยาวเหมือนกัน
ยาวมาก
อยากรู้เหมือนกันว่าที่ญี่ปุ่นเขาเขียนชื่อไหมคะ เวลาสั่งก็จะถามชื่อของเคียกซังของลูกค้า แล้วก็พนักงานก็จะเขียนชื่อไว้นะคะ
ใช่ไหนครูจีนเอาแก้วให้ดูเร็ว
จำไม่ได้
นี่มันจะเขียนว่าจีน
แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจำไม่ได้ไม่ค่อยได้กิน Starbucks ค่ะ ปกติแล้ว
ร้านกาแฟในไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีกาแฟหลายแบบเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งลาเต้ <laughs> อะไรอีกคะ
คาปูชิโน่
มอคค่า
มอคค่า เอสเปรสโซ่
แล้วก็
แล้วก็อเมริกาโน่นะคะอันนี้เป็นสำเนียงคนไทยเวลาสั่ง
ใช่ ตำนานแบบไทย
ถ้าสั่งก็จะพูดไทยๆแบบเมื่อกี้เลย
บางร้านก็มีกาแฟสดด้วยค่ะ
แล้วเวลาสั่งเราจะพูดยังไงได้บ้างดีคะ
ตัวอย่างเช่นฮอตโตโคฮีเราก็จะพูดว่ากาแฟ
กาแฟ
ร้อนแล้วถ้าเป็นไอซ์โคฮีเราก็จะบอกว่า
ร้อน ค่ะ กาแฟเย็น
ใช่ค่ะ อีกรอบเนาะ กาแฟเย็น
กาแฟเย็นกาแฟก็คือโคฮี ร้อนก็คือฮอตโต
อัตสึ
อาจุยนะคะ
ฮอตโต
แล้วก็เย็นก็คือซึเมไตหรือว่าไอซ์
ไอซ์ใช่ สำหรับระดับความหวานนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหลายระดับนะ ตัวอย่างเช่นเราอยากจะพูดว่าซาโตอิเรไนเดคุดาไซ
ใช่ค่ะ ภาษาไทยก็จะพูดว่าไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่คืออิเรไนเดคุราไซแล้วก็น้ำตาลคือ
ซาโตใช่
ซาโตค่ะ
แล้วก็จะมีหวานน้อยด้วย
หวานน้อย แล้วก็
ค่ะ หวานปกติ
หวานปกติ หวานปกติค่ะ
สตาร์บัคที่นี่สวยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆ รอบๆที่กาดฝรั่งเนี่ยก็จะมีร้านที่เป็นสไตล์ล้านนาอีกหลายร้าน ไม่ใช่แค่ร้านสตาร์บัคนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูกิ๊กกับครูจีนจะไปกินเค้กก่อน <laughs> ยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย